นี่คือโน้ตบุ๊กที่ทรงพลังที่สุดในปี 2020 ที่ผมได้รับมากับโน้ตบุ๊ก ASUS Zephyrus GA502IU สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านนะครับ กลับมาเจอผมเช่นเคยนบ Extreme IT สำหรับวันนี้เนี่ยผมได้รับโน้ตบุ๊กที่เรียกได้ว่าแรงที่สุดในปี 2020 ในเครื่องนี้ที่ผมได้รับมานะครับ เพราะว่าเขาได้ใช้ CPU ที่เป็นหน่วยประมวลผลของทาง AMD รุ่นใหม่ล่าสุด รหัสใหม่สุดนะครับ เป็น Ryzen 7 4800HS เครื่องนี้ ก็สำหรับเจ้า G15 หรือว่าตัว GA502IU เครื่องนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่จะมาขายเครื่องแรกในประเทศไทย แล้วก็เป็นโมเดลแรกๆ แล้วก็น่าจะเป็นแบรนด์แรกเลยนะครับ ที่จะมีขายโน้ตบุ๊กที่จะเป็น CPU AMD Ryzen 4000 Series ซึ่งจริงๆแล้ว 4000 Series ตอนนี้ที่เขามีเปิดตัวออกมาเนี่ย เท่าที่ผมทราบข่าวจะมีในส่วนของ Ryzen 5 Ryzen 7 แล้วก็ Ryzen 9 นะครับ โดยผมขอพูดถึง Ryzen 7 ในวันนี้ก่อน สเปคของเขาเนี่ยอยากจะบอกว่าจัดเต็มมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Core Thread การกินไฟนะครับ H กับ HS เขาจะมี 2 รหัส วันนี้ผมได้รับมาเป็น 4800HS ถ้าเป็น H อย่างเดียวเนี่ยจะมี TDP อยู่ที่ 45 วัตต์ แต่ตัวนี้พิเศษมากกว่าคือ TDP ของเขาแค่ 35 วัตต์ เพราะมันคือ Ryzen 7 4800HS โดย Core และ Thread การทำงานทั้งหมดมีถึง 8 Core 16 Thread ความเร็ว GHz สูงสุดเนี่ย boost ได้สูงถึง 4.2 GHz เลยทีเดียว และก็เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยผมอยากจะบอกมันเป็นโน้ตบุ๊กที่ทำให้ผมตกใจ โดยที่ทำไมผมถึงบอกว่าตกใจนั้นก็คือแบตเตอรี่อึดมาก gaming 10 ชั่วโมง และผมยืนยันว่าใช้งานเปิดทิ้งไว้ถึง 10 ชั่วโมงแน่นอน เพราะผมได้ลองโหลดเกมโหลดโปรแกรมอะไรต่างๆ เพื่อที่จะเตรียมถ่ายรีวิวเนี่ยผมปล่อยทิ้งไว้แล้วก็นอนตื่นมาแบตเตอรี่ยังไม่หมดถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่แบตเตอรี่อึดมากครับ แล้วก็เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่เรียกได้ว่าน้ำหนักตัวเครื่องค่อนข้างเบา Zephyrus เครื่องนี้นะครับผมไซส์ขนาดของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วด้วยกันนะครับ แต่ตัวเครื่องเนี่ยความใหญ่ของเขาประมาณโน้ตบุ๊กขนาด 14 นิ้ว เรียกได้ว่าออกแบบดีไซน์มาดีเบา น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 2.1 กิโลกรัม และในเรื่องของราคาอยากจะบอกว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ราคาของเขาสนทนาอยู่ที่ 39,990 บาท ความแรง CPU แอบกระซิบก่อนที่จะไปดูผลทดสอบเลยก็คือ Ryzen 7 3700X บอกได้เลยว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ CPU ความแรงเทียบเคียงกันเลยก็ว่าได้นะครับ และก็ในส่วนอุปกรณ์ส่วนควบอื่นๆนะครับ อย่างเช่นหน้าจอโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ให้เป็น IPS Panel sRGB 100% แล้วก็อัตรา refresh rate สูงถึง 144 Hz เล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดีแต่งภาพก็แจ่มนะครับ ตัวหน้าจอเป็น Adaptive Sync ด้วยนะครับ เรียกว่าสามารถใช้งานเปิดเรื่องของระบบ Sync ได้ แล้วก็ระบบเสียงเป็นระบบ High Res นะครับ Adaptive Sync Wi-Fi 6 หรือว่า Wi-Fi AX แต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นส่วนตัวผมชอบมากนะครับ ปกติเราต้องพกอะแดปเตอร์ชาร์จโน้ตบุ๊กที่มันเป็นพอร์ตกลมๆ บางครั้งอะแดปเตอร์ชาร์จมันใหญ่เกินไปใช่ไหม เราก็อยากจะหาแบบที่ชาร์จเล็กๆเนี่ย ให้ไปซื้อที่ชาร์จที่เป็น USB Type C แบบ PD Charge ได้นะครับ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้พอร์ต USB Type C รองรับเรื่องของ PD Charge อาจจะเสียบชาร์จเนี่ยช้า ไม่ทันใจ แต่มันก็ดีกว่าการที่เราต้องแบกอะแดปเตอร์ตัวใหญ่ๆ หนักๆ พร้อมกับโน้ตบุ๊กที่ 2.1 กิโล บวกอะแดปเตอร์อีกก็กลายเป็น 2.4 2.5 กิโล พกอะแดปเตอร์เล็กๆ เอาไว้แค่พิมพ์งานอะไรต่างๆ เนี่ยใช้งานได้เพียงพออย่างแน่นอนนะครับ ตัวเครื่องดีไซน์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของหน้าจอตรงนี้เมื่อกี้อย่างที่ผมบอกไป ตัวขอบจอเนี่ยมันจะเป็นขอบจอแบบ Slim Bezel นะครับ ก็คือบางมาก แล้วก็โน้ตบุ๊กตัวนี้ไม่มีกล้องเว็บแคมนะครับ เนื่องจากว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming เขาก็เลยตัดออกรุ่นราคาค่อนข้างถูก ตรงนี้มีโลโก้ ROG Zephyrus สวยงาม ด้านบนตรงนี้นะครับ มีไฟบอกสถานะเอาไว้ พร้อมกับรูที่เรียกว่าระบายความร้อนทางด้านบนดูดอากาศเย็นได้ด้วยนะครับ และก็ในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อทางด้านขวาฝั่งนี้นะครับ เขาจะมีพอร์ต USB Type A ที่เป็น 3.2 นะครับ ทั้งหมด 2 พอร์ตด้วยกันสำหรับทางฝั่งด้านขวา และก็จะมี USB Type A นะครับผมที่ฝั่งด้านนี้เป็น USB 3.2 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้อยากจะบอกว่าให้ USB 3 มาทั้งเครื่องเลย แล้วก็มี USB Type C ที่เป็น PD Charge ได้ มีแจ็ค 3.5 มิลเสียบหูฟังไมโครโฟนพร้อมนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ HDMI มีในส่วนของ RJ45 แล้วก็มีตัว Adapter Charge เรียกว่าให้มาครบครันจริงๆ และมาดูกันต่อในส่วนของปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ ปุ่มคีย์บอร์ดตัวนี้อยากจะบอกว่าเขามีในส่วนของฟังก์ชัน macro ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ มีปุ่มรูป ROG มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็มีปุ่มปิดไมโครโฟนนะครับ โดยปุ่มรูป ROG เนี่ยจะเป็นการเปิดตัวซอฟต์แวร์ Armoury Case นะครับ จะไว้เช็ค status ความร้อนเร่งประสิทธิภาพ ปรับรอบพัดลมอะไรต่างๆ สามารถปรับทำได้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดไม่มี numpad นะครับ อันนี้ใครที่ต้องการใช้ numpad อาจจะดูลำบากนิดนึง เพราะตัวนี้ไม่มีมาให้ แต่ว่า layout ตัวคีย์บอร์ดค่อนข้างพิมพ์ง่ายกดง่ายเนื่องจากว่ามันปุ่มค่อนข้างใหญ่ไม่มี numpad แล้วปุ่มเลยใหญ่นะครับ แต่ถ้าสมมติใครบอกจะใช้ numpad ปุ่มมันโดนย่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เลยเหมาะกับเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ซะมากกว่า ถ้าใครบอกเอาไปทำบัญชีตัดไปได้เลยครับ เพราะว่าไม่มี numpad มาให้ และก็ในส่วนของเรื่องตัว touchpad นะครับ ตัวนี้ให้เป็น touchpad ขนาดใหญ่ตรงกลาง 1 ตัวนะครับ แล้วก็สามารถคลิกซ้ายคลิกขวาได้โดยปุ่มของเขาเนี่ย มันจะอยู่รวมกับตัว touchpad เลย เวลากดอาจจะต้องระวังนิดนึง มันจะกดยากแต่ดีไซน์ดีกว่านะครับ แต่ถามว่าส่วนตัวกดยากเกินไปไหมก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ตรงนี้มีสติกเกอร์ติดเอาไว้ AMD Ryzen 7 4000 Series นะครับ ก็อย่างที่บอกตัวนี้เป็น 4000 Series แล้วนะครับ แล้วก็เขาตีบวกมาพร้อมกับการ์ดจอ NVIDIA GeForce GTX 1660 Ti เป็นในรูปแบบของ Wish Max-Q นะครับ แต่มันไม่ใช่ Wish Max-Q ธรรมดา มันเป็น Wish Max-Q ที่ทาง ASUS ได้ Optimize มา ปกติเนี่ย GPU clock มันอยู่ที่ช่วงประมาณ 1,100 1,000 กว่าๆ แต่ตัวนี้ทาง ASUS ได้ Optimize หรือว่า Overclock มาสูงถึง 1,240 เมกะเฮิรตซ์เลยทีเดียว และในส่วนเรื่องของตัว RAM นะครับ ตัวนี้ให้ความจุมาสูงถึง 16 กิกและเป็น RAM โน้ตบุ๊กที่ bus สูงมากคือ 3,200 ปกติโน้ตบุ๊กจะอยู่ที่ bus 266 ตัวนี้ bus 3,216 กิกและยังสามารถอัปเกรดเป็น 32 กิกได้ เรื่องของตัว Storage ตัวนี้ให้เป็น SSD แบบ NVMe นะครับ ความจุขนาด 512 กิกใช้งานได้อย่างเพียงพอลง Call of Duty Warfare เนี่ยยังพอได้อยู่นะครับ แล้วก็ยังเล่นพวกเกม Battlefield หรือว่าลงเกมอย่าง PUBG เนี่ย อย่าง 3 เกมเนี้ยแล้วก็มี Final Fantasy อะไรต่างๆ ยังสามารถลงได้อย่างเพียงพอนะครับ เรื่องของการระบายความร้อนนะครับผมทางด้านหลังเขาจะมีฝาครอบที่เป็นฝาทึบอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีรู 2 ช่องนะครับ เป็นรูสำหรับพัดลม ถ้าเราถอดฝาตัวนี้ออกไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะเจอกับชุดระบายความร้อนพัดลมตัวนี้อยากจะบอกว่ามีในเรื่องของระบบ Anti Dust นะครับที่มีเทคโนโลยีช่วยกำจัดฝุ่นออกจากใบพัด และตัวลำโพงนะครับจะมีดอกลำโพงอยู่ทางด้านล่างนะครับ ซ้ายขวาตัวนี้จะเป็นระบบ Smart Amp นะครับทำให้ได้เสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นและอยากจะบอกว่าเสียงดังมากๆนะครับ ตัว heat pipe ระบายความร้อนมีมาให้ทั้งหมด 4 เส้นด้วยกันจะแบ่งในส่วนของการระบายความร้อน CPU และก็ระบายความร้อน GPU ตัว RAM ด้านนี้จะเห็น 1 ฝั่ง 1 ตัวนะครับเป็น RAM แถว8 กิกนะครับ แล้วก็จะมีสล็อต M.2 ว่างอยู่อีก 1 ช่องนะครับ ตรงนี้เราสามารถซื้อ M.2 SSD storage ต่างๆเนี่ยมาใส่อัปเกรดได้ แล้วก็ในตัวเครื่องมีมาให้แล้ว 1 ตัวด้วยกัน ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ซื้อมาสามารถใช้งานได้ทันทีไม่ต้องอัปเกรด แต่ถ้าใครบอก storage ความจุไม่เพียงพอ อยากจะใส่ M.2 เพิ่มต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาหลังนะครับ หรือฝาด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ลืมพูดไปเลย ตรงนี้มีโลโก้ ROG เท่ๆ สวยๆ นะครับ ลายของเขาเนี่ยยังคงเป็นลายเดิม body ดูเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างแต่สเปคภายในเนี่ยที่เปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้เป็นลายปักเสี้ยนนะครับ ผมมีทั้งด้านแนวขวางด้านแนวตั้ง ดูสวยงาม ด้านฝาจะดูเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้จะใช้งานเป็นอลูมิเนียม ทนทานแข็งแรงอย่างแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าดีไซน์ต่างๆ ไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรไปเยอะมาก แต่ที่ผมอยากจะให้ดูคือเรื่องของ performance ที่เป็น Ryzen 4000 Series ผมพูดได้เลยว่าพลิกวงการโน้ตบุ๊กเลยทีเดียว เพราะว่ามันเป็นนี่ครับ 7 Nano First World นะครับ โอ้โห World First เขียนซะ over มากนะครับ Performance เพิ่มขึ้น 118% 8 Core 16 Thread แรงขนาดไหน ไปดูสเปคเต็มๆ พร้อมกับการทดสอบเกมกันไป สำหรับสเปคของเครื่อง GA502IU เครื่องนี้จะมาพร้อมกับ CPU AMD Ryzen 7 4800HS เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดของทาง AMD โดยจะมีตัว core การทำงานอยู่ที่ 8 core 16 thread ด้วยกันนะครับ ความเร็วเนี่ยก็จะเห็นว่ามี boost ได้โอ้โหไปถึง 4.3 GHz เลยนะครับ จะเห็นวิ่งแวบๆ จริงๆ มันก็ boost ขึ้นขึ้นลงๆ ไปๆ มาๆ นะครับ ที่ผมเห็นแวบๆ สุดก็อยู่ประมาณในช่วง 4.3 นะครับ แบบใช้งานจริงๆ เลย ในส่วนของเมนบอร์ดตัวนี้จะเป็นโมเดล GA502IU ตามที่บอกไป BIOS อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นของเดือน 3 วันที่ 2 ปี 2020 ในส่วนของ RAM เครื่องนี้ให้มาเป็นแบบ Dual Channel 16 GB นะครับ bus RAM วิ่งที่ 3,200 แต่ค่า CL จะดูสูงนิดนึง อยู่ที่ 22 22 22 52 74 เป็นแรมของทาง Micron นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแถวละ8 กิก ในส่วนของความแรง อยากจะบอกผมจับครั้งแรกของ Ryzen 4000 แอบตกใจความแรงมากครับ CPU Single Thread ตัวนี้วิ่งได้ถึง 516.3 นะครับ ตัว Multi Thread Processor เนี่ยวิ่งได้ที่ 5,084 จริงๆ ตัว Multi Thread มันจะวิ่งขึ้นลงประมาณ 5,000 กว่าๆจนถึง 5,300 นะครับ ซึ่งถ้าสมมติลองไปเปรียบเทียบกับอย่าง Ryzen 7 3800X ที่เป็น CPU ของ Desktop เนี่ย ผมพูดได้เลยว่ามันแทบจะไม่ต่างกันเลย ในส่วน Multi Thread นี่ test จริงๆ บางครั้งก็ได้ 5,200 5,300 นะครับ แต่ว่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณช่วงนี้ Single Thread กลับกลายเป็นว่าแรงกว่า หรือจะพูดว่าเทียบเท่าก็ว่าได้นะครับ และถ้าสมมติลองไปเทียบกับอย่าง Intel Core i9 นะครับ 9900KF ที่เป็น CPU Desktop ตัวนี้ก็เรียกว่าแรงจี้ตูด i9 แต่ว่ายังไม่สามารถแซง i9 บน Desktop ได้ ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอดู Ryzen 9 บนโน้ตบุ๊กจะแรงกว่า i9 บน Desktop ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอครับ ตัวนี้จะใช้เป็น NVIDIA GeForce GTX 1660 Ti เป็นแบบ Rich Max-Q นะครับ ตัวนี้ให้การกินไฟที่น้อยกว่านะครับ แล้วก็เย็นมากกว่าตัวธรรมดา ตัวนี้ความแรง default clock เขาจะอยู่ที่ 1140 สามารถปรับให้เป็น Turbo Boost ผ่านซอฟต์แวร์ ASUS Armoury Case ได้นะครับ ก็จะวิ่งที่ 1240 ตัว Memory วิ่งอยู่ที่ 1530 Boost ได้สูงถึง 1435 โดยวิธีการปรับ Boost Clock ตัวการ์ดจอเพิ่มเนี่ยให้กดปุ่ม ROG บนตัวเมนบอร์ดนะครับ มันก็จะเปิดซอฟต์แวร์ตัว Armoury Case ตัวนี้ขึ้นมา ก็จะมีการบอก status สถานะต่างๆ ปรับเป็นเทอร์โบตรงนี้ครับ นี่ก็จะมีบอกพลังงานพัดลมเสียงพัดลมอะไรต่างๆ ครบหมดสามารถปรับแต่งที่ผ่านซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้นะครับ โดยการทดสอบวันนี้นะครับ ผมลอง run ตัว Cinebench R20 เนี่ย จะได้คะแนนอยู่ที่ 3,882 แต้มในส่วนของ Multi Thread นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Single Thread เนี่ย ได้ที่ 481 แต้มด้วยกัน ในส่วนอย่างโปรแกรมของ 3D Mark Fire Strike นะครับ ได้คะแนนอยู่ที่ 12,723 แต้มด้วยกันนะครับ CPU Graphics Score ก็เรียกได้ว่าคะแนนพุ่งกระฉูดมาก และก็ในส่วนอย่างโปรแกรม 3D Mark Crime Spy นะครับ ตรงนี้ได้คะแนนที่ 5,479 แต้มด้วยกัน ถือว่าเยอะมากสำหรับในส่วนของคะแนนโน้ตบุ๊กนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า CPU โน้ตบุ๊กสามารถแรงเทียบเท่ากับตัวคอม PC แล้วก็ในส่วนของกราฟิกการ์ดนี่ไม่ทิ้งห่างกันเลย ยุคนี้เรียกว่ายุคทองของโน้ตบุ๊กจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนอย่างเกมของ Final Fantasy นะครับ ตัวนี้ได้คะแนนที่ 7,469 แต้ม เรียกว่า performance ติด rank ระดับ high เลย เดี๋ยวเราไปลองทดสอบเกมอื่นๆกันบ้างว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับเกม PUBG นะครับ ปรับเป็น Full Screen Full HD นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Graphic Quality ปรับเป็นแบบ Ultra เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นี่ CPU use 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ใช้งานชิลๆ สบายๆ frame rate ทำออกมาได้ในช่วงประมาณ 81 ถึง 84 frame rate 86 เฟรมก็ยังมีนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิความร้อนอยู่ในช่วงประมาณ 79 องศา C ถือว่า CPU รันได้สบายๆ คุณจะเอาไป cast เกมด้วย เล่นเกมด้วย live stream พร้อมกันด้วยอะไรต่างๆเนี่ยไหวอยู่แล้วนะครับ 4,000 ซีรีส์โคตรแรง แรงจริงอันนี้ผมพูดเลยการันตีครับ มาลองดูกับเกม Battlefield V นะครับ ตัวนี้ Full Screen Full HD เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Graphic Quality ผมปรับเป็นแบบ Ultra DirectX 12 นะครับ แล้วก็ FreeSync ปิดนะครับ VSync ปิดเพื่อที่จะให้ปั่น frame rate ได้เกิน 60 นี่ครับ frame rate ที่ทำออกมาได้นะครับ อยู่ในช่วงประมาณ 59 เฟรม 69 เฟรม 70 เฟรมนะครับ แล้วก็ CPU use อย่างที่บอก โอ้โห คือมันนี่สุดยอดโน้ตบุ๊กแห่งปี 2020 สำหรับกับตัว CPU 4000 ซีรีส์นี่ครับ 38% 44% นะครับ แล้วก็อุณหภูมิในส่วนของการ์ดจออยู่ในช่วงประมาณ 78 องศา C นะครับ เรียกว่ารันได้เต็มประสิทธิภาพ รีดได้เต็มที่จริงๆ นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปดูเกมอื่นดีกว่าครับ Call of Duty Warzone นะครับ โหมด Battle Royale 150 คนครับ Setting ที่ผมตั้งค่าต่างๆนะครับ ปรับสุดหมดทุกอย่าง Resolution เป็นแบบ Full HD นะครับ Graphic Quality ปรับ High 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 เปิดทุกอย่างนะครับ ลบรอยหยักก็เปิดหมดนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่า Ryzen 4000 แจ่มว้าวขนาดไหนครับ นี่ อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะให้ดูนะครับ ในส่วนของ CPU use ปกติเล่น Warzone เนี่ย เท่าที่ผมเคยลอง test คือมันจะกินในส่วนของทรัพยากร CPU เยอะมาก แต่พอเป็น Ryzen 7 4800HS ตัวนี้นะครับ 38% 37% 35% อยู่ในช่วงประมาณ 30 กว่าๆนิดๆ หน่อยๆ นะครับ เต็มที่ก็คือ 40%ไม่เกินนี้นะครับ frame rate ที่ทำออกมาได้ก็อานิสงส์จาก GTX 1660 Ti เล่นลื่นๆ สบายๆ นะครับ อุณหภูมิการ์ดจออยู่ในช่วงประมาณ 77 องศา ส่วน CPU เนี่ยมันไม่สามารถอ่านค่าได้ แต่ผมวัดจากโปรแกรมตัวอื่นๆ นะครับ ก็อยู่ในช่วงประมาณ 80 กว่าองศานิดๆ นะครับ เล่นได้สบายๆ Warzone แจ่มมาก ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการทดสอบเจ้า ASUS Zephyrus G15 เครื่องนี้นะครับ หรือว่าในรหัสรุ่น GA502IU นะครับ ก็ได้ทั้งความแรงได้ทั้งความเร็วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความร้อนตัวนี้ CPU ผมมองว่ามันยังเช็คอุณหภูมิ temp ไม่ได้ มันเป็นมาตั้งแต่ 3,000 ซีรีส์นะครับ แต่อุณหภูมิที่ผมลองเช็คเช็ค test test มาเนี่ยจะอยู่ในช่วง 80 กลางๆ 80 ปลายๆนะครับ ถามว่ามันร้อนไหมตัว body เนี่ยไม่ร้อนเลยนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิ temp ที่มันวัดออกมาเนี่ยดูค่อนข้างร้อน แต่ก็ไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะ เอาจริงๆ ขนาดเล่นเกมเนี่ย boost ได้ถึง 4.1 4.15 เรียกได้ว่าแทบจะเต็ม max ของการ boost ความเร็ว CPU ตัวนี้ ความแรงผมพูดได้เลย Ryzen 7 3700X ที่เป็นของตัว Desktop เนี่ยที่มี TDP 65 วัตต์หรือสูงกว่านั้นเนี่ย อาจจะต้องมี II มีเคืองๆกับเจ้าตัว Ryzen 7 4800HS ที่มี TDP เพียงแค่ 35 วัตต์ แต่ได้ performance ได้ความแรงที่สมฐานะขนาดนี้นะครับ ใครที่สนใจผมมองว่าเร็วๆนี้จะมีวางจำหน่ายในไทยนะครับ แต่ล็อตแรกอาจจะมาไม่เยอะ ใครอยากได้ต้องรีบสั่งจองกันนะครับ ตัวนี้สนทนาราคาที่ 39,990 บาทสำหรับวันนี้ทางผมนก ExtremeIT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เป็นไงครับ ฉากใหม่สตูใหม่ เสียงอาจจะก้องๆนิดนึง เดี๋ยวรอทำเสร็จก่อน มีรีวิวให้ได้รับชมเยอะแยะแน่นอนสำหรับวันนี้ทางผมนก ExtremeIT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ